ถ้าตายตายตานี้ไปกินข้าวไหม
ไม่กูจะไปหาอะไรกินหิวแล้ว
เฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยโอ๊ตมันมาไอ้เหี้ย โอ๊ต
เรียก
จ่อๆแล้ว
ไม่ได้ หมดเลยเพื่อน
เรียบร้อย ไอ้ฟุก ฟุกวิ่งไอ้ฟุก
เอ้าไอ้สักกูจะดูกล้องอยู่อ่ะเออกูตาย
ใครยังไม่พร้อมวะ
แม่ไม่พูดเปิดคลิปเหรอ
มันพูดมันพูด
โอเคครับ
<laughs>
สวัสดีชาวคอนท่า <laughs> ฟรีไฟคอนท่า
ยังไงสิ
ไปเช่นเคยอ่ะ
ยังไงต่อ ยารักษาโรคจิตที่อะไรเนี่ย ถังออกซิเจน กับดัก นี้
ไหนวะร้านค้าอยู่ไหนวะ
อยู่ใกล้ๆทางเข้าเลย
มีคนซื้อนาฬิกาไปยังวัดซื้อไปยัง
อ๋อเออ
อ๋อ มันมียาที่ไม่ต้องเจอผีด้วย
เฮ้ย ใครเข้าแล้ว
มันจะมีผีที่มันมาเกาะตรงเนี้ยโอ๊ต มันจะมียาสำหรับไม่ให้มันไม่เจอมันด้วย
เออ มันจะเป็นพวกแฟนทอมอ่ะมันหลอกได้แต่ว่าเราไม่ตาย
เออโอ๊ตแล้ว
แต่ตัวที่มันจะฆ่าได้
มันซีนท่อยังไง
กดเข้าไปดูดิกดในท่ออะเห็นปะ
ยังไงวะ
แบบนี้ไม่เคยเล่นปะนั้นเราเล่นอะไร
ไหนวะกดในท่อ
กล้องซ้าย
เนี่ยมันจะแบบ map toggle อ่ะมันจะสลับเป็น map ช่องแอร์กับ map ปกติ
มันซีนยังไงวะ
เนี่ยสีแดงปุ๊บคือ seen เนี่ยเห็นปะ
อ๋อ
cam 15เนี่ย คือกันให้ผีมาหาเราไม่ได้อ่ะ เข้าใจปะ
อืมเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จะกันได้แค่ เออ คือแรกไม่มีแล้วมั้ง เปิดเพลงก็เจอผีก็เปิดเพลงห้องที่ใกล้ที่สุดอ่ะมันจะไปหาห้องนั้น
ไม่เห็นผีสักตัวเลยปะ
ยังคืนแรก เกมนี้ต้องดูตรงนี้ด้วยฟุกฟุกอยู่ไหนวะเนี่ยแหละตรงเนี้ยต้องคอยซ่อมด้วยถ้ามันขึ้นว่าให้ซ่อมอ่ะ โดนผีหลอกปุ๊บเราจะต้องซ่อม ผีมันจะทำให้พวกนี้พัง
อ่ายูเนี่ยเหรอ
6 โมงแล้ว
เย้ ยาลู อยากเดินสำรวจแมป
ไอ้ฟุก ออกได้แล้ว
คืนนี้แหละเหี้ย
เดี๋ยวเพิ่งรีบเข้าด้วยซื้อของกัน
มันแน่ ใครจะแกล้งกันวะ อยากสำรวจแมปเนี่ยมีใครจะแกล้งไหมดิเหี้ย
มีไม่มีไม่มี
ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มี
เออ <laughs> เอานะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
เอา
เอ้าใครเข้าอ่ะใครเข้าอ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยกูคิดว่าไฟเข้าไปกูคิดว่าเข้ามาในนี้
ไอโอ๊ต
ปิดเลยปิดเลย
เอาฟุกจะฝึกซ้อน เอาเฮ้ยข้อผิดพลาดที่เล่นเครื่องเล่นวิดีโอ
อะไรนะ
เออเออเลิกแล้วเหรอ
เออเออเออ เอาละเอาละ
แค่นี้นะ
ซ่อมกล้องหน่อยซ่อมกล้องหน่อยพังกล้องพัง
แบบ
กล้องพัง
เฮ้ยเฮียแคมป์7มีผี
ต้อง ไม่เห็นไม่พังแล้วเว้ย camera system อ่ะ โอ้โห
เฮ้ย
ร้อย
เฮียเห็นเป็นลูกตาเลยสัตว์
เหี้ย ซ่อมซ่อมซ่อมก่อนซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เอาละเอาละเอาละ นี่หายใจดังวะ
เหี้ยซ่อมซ่อมซ่อมเร็วซ่อมเร็วซ่อมเร็วเพื่อน
เอาอยู่เอาอยู่เดี๋ยวละเดี๋ยวละ
ผีหาย
เออผีไปไหนวะ เฮียน่ากลัววะ
ไอสัตว์เอ้ยหลอกแบบเหี้ยมาก เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
ไอ้เฮีย มันเดินมาตอนไหนวะ
กูก็ไม่รู้ไอ้สัตว์
สปริงแท็บ
ต้องรีบซ่อมอ่ะไอ้เหี้ย
อ๋อเออ
กูตอนแรกมันอยู่แคมป์7แล้วกูก็หาไม่
ใช่ใช่ กูว่ากูซื้อแท็บดีกว่าวะไอ้เฮีย
มันมาทางเนี้ยได้ทางเดียวแล้วก็ทางแอร์
เอ้า
ที่เอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้
เฮ้ยกูไม่ได้เข้ากูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไอ้ควยโอ๊ตไอ้ควยกูกำลังซื้อแท็บเลย
กูไม่ได้ เดินผิดเดินผิด
เฮ้ยผีอยู่แคมป์9
เฮ้ยวิดีโอวิดีโอซ่อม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 
ไม่รู้ผิดพลาด
reboot แล้ว reboot แล้ว มาได้ไง
เฮ้ย
ต้องรีบไม่ต้องกดค้างนะเว้ยมึงกดทีเดียวก็พอฟุก
เออ
ไอ้เหี้ย
กูกดแค่ reboot เฉยๆอะ
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ผีมันแค่มาหลอกเฉยๆไอ้สัตว์
มันหลอกมันหลอก
เฮ้ย
เหี้ย
อะไรวะ
ป่าป่าป่ามัน เหี้ยผีอยู่ไหนวะเนี่ย
แบบมันมืดอ่ะ เหี้ยเล่นยากแล้วเริ่มเล่นยากแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เออ
ซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย ผีมันดักที่กล้องอ่ะ ไอ้เหี้ยอะไรวะ
reboot ละ
อย่าบอกนะมึงจะมาอีกแล้ว
มาแล้วเหรอ
หายใจโคตรแรง
เฮ้ยแมปมืดแมปมืด เอ้ยเอ้ย
ซ่อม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 เสียงหน่อยซ่อมเสียงหน่อยเพื่อนนี่ไอ้เหี้ยซ่อมเสียงหน่อยเหี้ย เสียงพังไม่ได้เลยเหี้ย ซ่อมยังเพื่อนกล้องพังด้วย
แม่เย็ดมัน เหี้ย
เสียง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 อยู่ใส่
ดีแล้วดีแล้ว บุรีแล้ว
ที่สองของอ๋อโอเคเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งไปไหนอะมึงวิ่งไปไหนอะ กลับมานี่พี่
เฮ้ยมันไปไหนแล้ว
หายหายพี่หาย ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันคานมาตรงไหนแล้วเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โหรออีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงไหนวะท่อแอร์เหรอ
เออมันออกมาได้ไงวะกูปิดไปแล้วอะ
ต้องปิดดักดัก กูก็ยังอ่านทางเดินไม่ออกว่ะเดี๋ยวขอดู map ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะตายเรียบ เอ้ยอย่าเพิ่งเข้านะเว้ยเดินไปดูแมปก่อนดิว่า
ดู
ท่อแอร์มันมาจากตรงไหนได้อีกวะไอ้เหี้ย
ห้องช่องแอร์มันจะผ่านได้ทาง cam 9หรือเปล่า
มีตรงนี้กับตรงไหนวะ ตรงนี้ด้วย
เอากับดักไปวางปะล่ะช่องแอร์ช่องแอร์
เหี้ย
ซื้อมาละ
นี่ปะช่องแอร์เอ้ยไม่ใช่
ว่ากู ก็ปิดไปแล้วนะไอ้เหี้ย แม่งยังมาได้อีกอ่ะ อ๋ออันนี้ก็ช่องแอร์โหช่องแอร์เยอะจังวะ
ไหนไหนไหน ไหนช่องแอร์อะอยู่ไหนวะ
โหเยอะเลยเพื่อน
อันนี้เหรอ
เยอะ
อืม
อันไหนที่มันมาบ่อยอะ วาง
มันมันมันมีได้หลายทางอ่ะมันมีโอกาสเข้าได้หลายทางอยู่ที่ว่าเราจะ คือถ้ากล้องกับเสียง
กูมีแท็บอยู่อะ
กล้องกับเสียงมันซ่อมไม่ทันอย่างเงี้ยแม่งวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
เอานะ
เออวางเลย
ทางแยกพอดี
โรนมายัง
ไป
ไปไปเข้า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 เชี่ยแม่ง ภาคนี้แม่งตกใจจริงเลยสัส อยู่ดีอยากจะมาก็มา
อ่ะกูเข้าไป
เฮ้ยผีอยู่แคมป์เก้าเดี๋ยวกูดูช่องระบายอากาศ
เหี้ยพี่ชายจะวิ่งอย่างเดียวเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยวิดีโอผิดพลาด
เฮ้ยวิดีโอเพื่อน
วิดีโอ
เหรอ
วิดีโอ
ใจเย็นใจเย็น ต้องใจเย็นๆนะ เทคโนโลยี
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
เหี้ยผีอ๋อโอเคแคม10ไอสัตว์ไอสัตว์ โอเคแคม5วิดีโอวิดีโอ
ไอ้วิดีโอวิดีโอ
เฮ้ยเสียงด้วยเสียงด้วยเหี้ย
เลยอยู่เลยอยู่
อยู่อยู่และอยู่ไหน และอยู่ไหน
เฮ้ย เหี้ย
เฮีย เฮียเฮีย
เอ๊ะ
ไอตัวเนี้ยแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะมองเห็นแค่ตามันเว้ยแล้วมันก็จะจูกเราในกล้องไอ้สัส
คืออะไร คือต้องรีบย้ายกล้องนะหรือย้ายทันไม่รู้ต้องลองดู
เฮ้ยวิดีโอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เทคโนโลยีเป็นไง
เทคโนโลยี
วิดีโออีกแล้วเฮียวิดีโออีกแล้ว
เออเริ่มบ่อย เออ กล้องมันเริ่มบ่อย
อุ้ย
แต่ตรงนี้
เฮีย
อันสะดุ้งเงียดสะดุ้งเงียด
เฮ้ยมันมืดอีกแล้วอ่ะ โดนเฮียอะไรอีกเนี่ย
อยู่แคมป์10อยู่แคมป์10อยู่ อุ้ย
เฮ้ยไอ้เฮียมันมาหลอกมันมาหลอก
อะไรอ่ะ
มาหลอกมาหลอน
เป็นเหี้ยอะไรมาหลอกกันไม่หยุดไอ้สัส
กดซ่อมไม่ได้
เอาละ
อ๋อฟ็อกซี่ป่ะฟ็อกซี่ป่ะลอง ไม่รู้นะไม่เกี่ยวอีกว่า อะไรวะทำไมมันชอบดับชอบอันนี้อย่างเดียวเลย
เออ
มาแล้วมาแล้วเยี่ยมมืด
เฮียละเฮีย
ยอม
อยู่แคมป์10อยู่แคมป์10กูดึงไว้อยู่
เริ่ม
เนี่ยมันวาบ เนี่ยมืดอีกอะ คืออะไรมันไม่เข้าใจ
อ๋อ หายละหายละหายละ มันจะเป็นไฟแดงๆเว้ย
ออดิโอเสียง
เฮ้ย
ทุกครั้งที่ซ่อมเสร็จเหรอมันจะแบบใช่ป่ะ เฮ้ยผีหาย
ไอ้เฮีย
ผีหายเพื่อน
เอออย่าปวดนะอย่าปวดนะ
มัน
ดูช่องแอร์ดิดูช่องแอร์ดิ
มันมาไอ้เฮีย
ปิดดิปิดดิ
กูปิดดักละ โอ้ย
อุ้ย
ตาย ปิงแทบอีกแล้ว
ตัวเฮี้ยเนี่ยแหละฆ่าเราได้ตัวเดียวเนี่ยไอ้สัตว์ มันหยางมันหยาง แล้วยังมีคนรอดอยู่เหรอเอาตายหมดแล้ว
ตายหมด
ไม่มี
ยากจังวะไอ้สัส <laughs> มี200กว่าบาท ถังออกซิเจน ยารักษาโรค
ออกซิเจนเนี่ย
อืม อะไรอะ ยารักษาโรคจิต อ๋อ พอซื้อแล้วเว้ยมึงมันเลือกได้เลยว่ามึงจะไม่เห็นตัวไหน มีเฟดดี้ชิก้าฟ็อกซี่ แล้วก็ไอ้ บอลลูนบอยอ่ะ
บอก
มีตุ๊กตามีแมงเกิลด้วยโอ้ย
มึงก็โดนตัวอื่นหลอกอยู่ดี
เออ ไอ้สัส
เยเคฟ็อกซี่อ๋อ มันจะไม่ให้อ๋อทุกคนเลยปะทุกคนได้รับผลหมด
เออกูอันนี้ฟ็อกซี่แล้วนะ
คือบล็อก
แล้วพวกมึงซื้อได้ปะ
ตังกูไม่ถึง
เสื้อไหน
ไอยารักษาโรคจิตอะไออันที่สอง
ยา ตอนนี้ซารีฟิลอะ
ซื้อที่ฟิว
ตอนนี้จี
มึงซื้อได้อีกปะ
ตอนนี้จีฟิล
เอาสต็อกเอาสต็อก
เออเอาสต็อก
อ๋อซื้อได้ครั้งเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกด
มันก็เกินไป
เอายังอะ
อ่ะ เข้าเลย
ไอ้เสียงพัง ไอ้เหี้ยเอ้ยเสียงพังโอเคได้แล้ว มันอยู่แคมเก้าอยู่
อุ้ย ไอ้เหี้ย เอ้ย
สองรอบเลยเหรอ
รอบ
ไอสัตว์หลอกถี่จังอะ
เป็นคิวเลยเหรอ
double หมีเลย
วิดีโอเหี้ยวิดีโอ
เพผีอยู่ที่เดิม cooldown นานเหลือเกินการซ่อมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ดูกระตาเต็มเต็ม เฮ้ยผีมุดหรือปะ ผีหายอ่ะ เฮียผีหายเพื่อน
กูมันอยู่ตรงแคมป์14ในอันเนี้ยไอ้เหี้ย
ร้อย อ๋อหลอก
ยัง
เหี้ยมัน กูปิดดักไอ้ตรงทางเข้าห้องเราอะ
อยู่มันอยู่ไหนเนี่ยอยู่ท่อแอร์เหรอ
เออมันเข้ามาแล้วในท่อแอร์เนี่ยแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
ท่อไหนวะ
แคมป์14อ้าว อ้าว
โอ้
ก็ปิดดักแล้วนะ
ร้อย
มันเข้าอ้อมอีกทางปะไม่ใช่ทางที่ปิดปะ มันเข้าเส้นนู้นปะ
ไม่รู้ดิ
เส้นขวา
งงว่ะ ก็นั่นแหละ14มันอยู่ขวาแล้วก็มันจะเชื่อมมาไอ้ตรงทางห้องเราอะ ยารักษาโรคจิตเอาไอ้บอลลูนกันไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้สัส เฮ้ยวิดีโอ
เฮ้ยวิดีโอ
ครับรอแป๊บ
กูรออยู่
อุ้ย
พี่อ่ะ
เหี้ย
กูอยากชอบ
ไอสัตว์แม่งมายืนอยู่ข้างๆเลยเมื่อกี้นี้ไอ้เหี้ย
ดูท่อด้วยอาร์ตดูท่อด้วยแถวแคมป์เก้าอะ
ปิด
หายละ
ปิดปิดปิด
เข้าช่องแอร์ใช่ปะ
เอออยู่
นี่
ช่อง
สวยสวยสวยเออปิดแล้วแคม11แหละถูกแล้ว
แอร์ โอเคคือถ้าเจอมันตรงไหนให้ปิดแล้วเว้ย เฮ้ย
โอเค
ผมบอกแล้ว
<laughs>
กูรอดแล้วเว้ย
อ่านแล้วเหรอ
ฮิวฮิวกูรอดแล้วเว้ยกูกลับมาแล้วเว้ย
กูก็อยากออก ฮิวฮิวฮิว
ฮิวฮิว
อ๋อโอเค
เฮ้ย ฟ็อกซี่มายืนตรงนี้อะ
ไปไป อย่าไปจ้องดิอย่าไปจ้องมัน
ไปช่อง ผิดพลาดช่องระบายอากาศ
ซ่อมซ่อมซ่อม
ครับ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 
อย่านะอย่านะ
อย่าตามกู
เฮ้ย มันยืน
Ventilation นี่คืออะไร
มันยืนมันไม่ออกก็ดีอะ
ไอ้นั่นปะ ไอ้
ออกแล้วนี่ไง
เออมันไปแล้วมันไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วมันมาไวจังวะ
มันไป พี่เหี้ยผีหายเพื่อน ไม่ได้ดูด้วย โอ้ตาย
อยู่ไหนอยู่ไหน หาอยู่หาอยู่
ดูท่อเลยเพื่อน
เฮ้ยวิดีโอผิดพลาด Oh my god
ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
เหี้ย
<laughs> ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
รีบดูรีบดูท่อเลย
ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งอาศัยจังหวะชุลมุนไอ้เหี้ย
รักษาโรคจิต ฟ็อกซี่ดีกว่ามั้งกูว่า
เจอตัวไหนแบนตัวนั้นไงเหมือนอาวีอ่ะ โดนตัวไหนมาแบนตัว
ไอ้เหี้ย กูงงเลยเอ้าแม่งมายืนอยู่ต้องนานสองนานแม่งไม่หลอกกันที
พี่ชายจะวิ่งอย่างเดียวเลยอะโอ้โห
แม่งเกิลโอ้ยสัตว์แม่งมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เสียงเสียง
เหี้ยเหี้ย
เสียง
อยู่แคมป์เก้าอยู่แคมป์
ครับจ้า
เฮ้ยไม่ออกไปทีวะ อ๋อต้องก้มหน้าไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เก้า
ไม่ใช่ ไอ้สัตว์ มึงไปอยู่ไหนมามึงจะมา
เฮ้ยท่อ ชิบหายแล้ว
เอาแล้วไง วิดีโอ มีปัญหา
เชี่ยต้องดูท่อ ซีนท่อด่วน
รออีกอะรอแป๊บ
โอ้ย ถ้าตายตายตานี้ไปกินข้าวไหม
แล้วกูจะไปหาอะไรกินหิวแล้ว
เฮ้ยมันมาไอ้เหี้ยโอ๊ตมันมาไอ้เหี้ย โอ๊ต
เรีย
จ่อๆแล้ว
ไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้เพื่อน
เรียบร้อย
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไอ้ฟุก ฟุกวิ่งไอ้ฟุก
เอ้าไอ้สักกูมัวแต่ดูกล้องอยู่อ่ะเออกูตาย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาร์ตมันกลับ
ไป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 
อาร์ตมันกลับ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 
กูกำลังดูเทคโนโลยีอยู่เลยสัส
ซ่อมเลยซ่อมเลยคนหนึ่งเดี๋ยวกูดูผีฮะ
ตาย
ไอ้เหี้ยแม่งมาจอดอยู่หน้าท่อไอ้สัตว์โคตรเหี้ย
คืนที่เท่าไหร่คืนที่เท่าไหร่
ไปเดี๋ยว เหี้ยเอ้ยกล้องดูไหม
คืน
อ่ะ
คืนที่เท่าไหร่แล้วมัน
ได้ยังได้ยัง
คืนสาม เออเฮ้ยจะวิ่งแล้วจะวิ่งแล้ว
เออ
โอเคกูรออยู่กล้องมืดปุ๊บมันวิ่งเลย เนี่ยไอ้เหี้ยเอาละ
ไม่ได้มาแล้วคานคาน
อุ้ยไอ้เหี้ย
เข้าท่อไปกัน
ท่อเหรอ
ท่อไหนวะไอ้สัตว์
เข้าท่อไปตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยดูท่อเลย
มุดไปตัวอ่ะ
เข้มไหนวะ
เอ้ย
ไม่รู้อ่ะ แต่มุดไปแล้วตัวหนึ่ง
เอ้ยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมันมาโอ๊ตโอ๊ตออกมาออกมาโอ๊ต
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รถ ข้างหลังหลัง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
ออกมาแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ในห้องใน
อุ้ย
มืดเลย
ห้องในห้อง
ไอ้เหี้ยมืดเลย
โอ๊ต
จะตีจะ6 โมงแล้วอ่ะจะ6 โมงแล้ว
มันซ่อนไงวะ
มันมาแล้วมันมาแล้วเอ้ยมันมุดท่อมุดท่อไอ้อาร์ตไอ้จ่าเอ๋ใครวะเนี่ย
ไอ้สัตว์ได้
เหี้ยช่วยด้วย
จ่าเอ๋ ดูให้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 
อยู่วะ
โอ้
อะไรวะมุดเอ้ยยังอยู่อยู่อยู่นี่นี่นี่อยู่กู
มัน
ไม่มันมาหากูไหม
ยังยังยัง
ยัง
ให้กูออกไหนให้กูออกซ้าย
ยัง
เดี๋ยว
ออกซ้าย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 
กูบอกเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ซ้ายมันมา
ใช่ปะ
โอ้ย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 
ซ้ายมาโอ๊ต ไปขวาไปขวาไปขวา
โอ้ย
เฮ้ยหยุดก่อนหยุดนิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งก่อนโอเคมันเข้าไปในห้องนี้
ให้กูไปไหนขวาหรือซ้ายกูมองไม่เห็น
รอเช้าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูบอก
ไอ้เหี้ยเช้าแล้วเช้าแล้ว
เช้าแล้วเช้าแล้ว
เย้เฮียไอ้สัสไอ้คุยไอ้คุย
เฮ้ยมันให้ทำความสะอาดด้วยอ่ะเนี่ย ตะเกีย
แต่มันทำไม่ได้มันต้องซื้ออาชีพอะไรสักอย่าง
ช่วยอะไรช่วยอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ
เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยหนีอย่างเดียวไอ้สัตว์เอ้ย กูต้องหนี
ฮิวไอโอ๊ตรอดแล้วเว้ย
เดี๋ยวเรามีอะไร
เอาไปคนหนึ่ง